สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับสุขูสุคนแฟนคลับของสาวกุ๊กเขมราฐแฟนคลับของหมอหลองหมอลำ มื้อนี้สาวกุ๊กจะมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้อง ข่าวหยังบ่ ข่าวของคุณบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะแม่ค่ะ ล่าสุดเพิ่นออกมาโพสต์ว่าเพิ่นโดนทำร้ายร่างกายบนเวที พ่อแม่พี่น้องสร้างไปเฮ็ดจังสันกับเพิ่นนี่ค่ะเพิ่นโพสต์ว่า ครั้งแรก ที่ผมเจอแบบนี้หน้าเวทีครับเราว่า ผมจะเป็นคนที่ระวังตัวเองมากอยู่บนเวทีแล้ววะแต่วันนี้พลาดด้วยความที่เห็นว่าเขาเป็นผู้หญิง ผู้หญิงค่ะ มาขอจับมือเพิ่น ผมก็เลยไม่ทันระวังตัว ดึงกระชากผมสองครั้ง ในขณะที่ผมร้องเพลงไม่ทันตั้งตัว อย่าทำแบบนี้กับศิลปินคนอื่นเด้อเพิ่นว่า เพิ่นก็กำลังร้องเพลงทำการแสดงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่เนาะ ข้อยเห็นคลิปนะ ดึงกระชากเพิ่นจนจนเพิ่นได้ไปนั่งอยู่ขอบใครตัวเพิ่นบ่ตกแหม เจ้าคือไปหาเฮ็ดจั่งซี้แหม นี่นี่นี่เพิ่นเจ็บแม่ค่ะ เพิ่นเจ็บหูค่ะ เพิ่นบ่เจ็บเพิ่นก็บ่ออกมาเว้าดอกค่ะ เพิ่นเก็บเก็บอาการดีคือหยังนี่ เนี่ย แขนเพิ่นน่ะ โอ้ย สงสัยเล็บ เออ ดึงสงสัยดึงหูลงจั่งซี้ดึงหัวเอามันก็ไปถูกหูอยู่สองรอบ บอสเลามีสปิริตสูงอีหลีค่ะ เก็บอาการได้ดีขนาด ความอดทนสูง อ่ะ สมกับเป็นผู้นำอีหลี แฟนคลับก็มาให้กำลังใจค่ะ หลายคน แต่ว่าก็บ่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหม แม่แตนเลาก็ได้เปิดใจทั้งน้ำตาแหมพ่อแม่พี่น้อง เหตุที่บอสบอยเพิ่นถูกกระชากแขน นั่นล่ะค่ะ คันฮักเพิ่นคันฮักลูกเพิ่น เป็นหยังคือเฮ็ดลูกเพิ่นแบบนี้ เพิ่นว่า ลูกเพิ่นทำงานในวงการหมอลำนักร้องนี่มายี่สิบปีแล้วบ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ให้จับมือเพิ่นก็ให้จับ เป็นหยังคือบ่ให้เกียรติเพิ่นแหน่อ่าเป็นหยังคือไปเฮ็ดจั่งซี้กับเพิ่น คนเป็นแม่เพิ่นก็ฮักลูกเพิ่นเดะค่ะ เพิ่นก็เว้าทั้งน้ำตาเว้าทั้งสิไห้ อั่น เทิงไห้ไปนำแหม เออ เพิ่นสงสารลูกเพิ่นแหม ต่อไปเราสิมีความปลอดภัยบ่พ่อแม่พี่น้องถูกจั่งซี้เอา คนหน้าเวทีหลายหลายน่ะ ขอจับมือก็ขอจับไปซื่อแหม สิไปเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยัง ข้อยละงึดซุมเจ้าเนาะ เอาอิหยัง เอาอิหยังคิดหนิหัวสมองน่ะ ศิลปินเพิ่นก็เป็นคนคือกัน นักร้องหมอลำเพิ่นก็เป็นคนคือเรานี่แหละ ยายเอ้ย เจ้าก็เฒ่าแล้วเดะ สี่สิบห้าสิบเป็นแม่คนแล้ว เนี่ยเขาเห็นหน้าเจ้าคักคักเลย อืม เขามีคลิปมีอิหยังมีหลักฐานคันเขาสิเอาเรื่องเจ้านะ เนี่ยฮอดโรงพักพู้นเดะนี่ แล้วแฟนคลับเขาเจ้าบักหลายหน้าเวที อืม เขาบ่พอใจน่ะ เขาเฮ็ดเจ้า ตีเจ้าตบตีเจ้าอยู่หน้าเวทีเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เจ้าสิไปหาเฮ็ดจั่งซั้นกับเพิ่น เออ หน้าเจ้าก็คือจั่งยิ้มแย้มอยู่ แต่ว่าไปทำร้ายเพิ่นเฮ็ดหยังคะ เพิ่นก็เป็นศิลปินนักร้อง ทำการแสดงให้เจ้าให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ม่วนซื่นนำกันเนาะ นั่นล่ะบ่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ อืมแล้วอัน แพรวพราวแสงทองเนาะเพิ่นก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอย ศิริชัยเพิ่นว่าจั่งซี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเพิ่นเจอบ่อยแบบนี้เออมึงติล่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ หลายคนว่าซั่น เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลายคนศิลปินเพิ่นน่ะบ่ค่อยออกมาอันนี้ซื่อๆเนาะอันนี้อ่าบอสบอยเพิ่นก็เลยออกมาเตือนแหมบ่ให้หมวดหมู่เจ้านะไปเฮ็ดจั่งซี้ แฟนคลับบางคนก็มาคอมเมนต์ใต้แม่แพรวว่าอ่าคนแบบนี้ต้องเจอแม่แพรวอืมต้องเจอแม่แพรวด่าด่าออกไมค์เลยจั่งซี้แหม นั่นแหละเพราะว่าแม่แพรวเลาก็เป็นคนตรงๆเนาะเออเป็นคนตรงๆตรงไปตรงมาไผสิฮักก็ฮักไผสิซังก็ซังเออส่วนมากก็มีแต่คนฮักเลานั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่นล่ะ เฮาก็บ่อยากให้เฮ็ดจั่งซี้ดอกกับเพิ่น หมอลำใจเกินร้อยนี่ เพิ่นแฟนคลับหลายอีหลีเด้พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่มื้อก่อนน่ะมื้อที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุน่ะ เพิ่นไปเอ่อลำอยู่อั่นสารคามเนาะ พระธาตุนาดูนน่ะเนาะ คนปุ้ยสองหมื่นกว่าคนป๊าดเป็นประวัติศาสตร์ในประเทศไทยค่ะ หมอลำอิหยัง คนจะมาไปเบิ่งหลายแท้ มันก็เป็นงานใหญ่นำเนาะแล้วก็คนไปให้กำลังใจบอสบอยเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นรถตู้เพิ่นก็เกิดอุบัติเหตุคนก็สิไปเบิ่งบางคนเขารู้แต่ข่าวเขาบ่รู้ข่าวเบิดเนาะว่ามีคนเป็นหยังมีหยังบ่จั่งซี้นะเขาก็ไปให้กำลังใจเลาบักหลายคนสองหมื่นกว่าคนเลาว่าอู้เลาโพสต์ลงหลายอีหลีนั่นล่ะค่ะ เฮาเป็นแฟนคลับแฟนคลับหมอร้องหมอลำแฟนคลับศิลปิน เฮาควรให้กำลังใจเพิ่น ให้กำลังใจหน้าเวทีอ่าอยากไปจับมือเพิ่นก็ไปจับนำเห็นบ่ไปขอถ่ายรูปเพิ่นก็ให้ถ่ายเจ้าบ่น่าจะไปเฮ็ดจั่งซั้น นั่นล่ะค่ะฝากเตือนไว้สำหรับ คนที่คิดบ่ดีนะคิดบ่ดีนำหมอร้องหมอลำจั่งซี้นะอ่า อย่าคิดลบกับเพิ่น คันบ่มีหมวดเพิ่นเฮาก็บ่ม่วนอือเฮาก็สิหาฟังเพลงทางใดล่ะบัดนี้เออคันบ่มีอันหมวดเพิ่นมาร้องเพลงให้เราฟังจั่งซี้แหม มาสร้างความม่วนให้หมวดเรา นั่นล่ะค่ะเตือนไว้ค่ะฮักกันดีกว่าเอออย่าให้เกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้อีกเลย นั่นแหละ บอสบอยเพิ่นอันนี้นะ เพิ่นสปิริตสูงอีหลียอมรับเพิ่นอีหลีค่ะ นี่ล่ะค่ะสาวกุ๊กก็เลยออกมาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาก็ให้กำลังใจทีมงานหมอลำเกินร้อยอ่า แล้วก็หมอลำทุกหมอลำเนาะทุกคณะเนาะอ่านักร้องสายงานนี่ค่ะให้กำลังใจแม้จะเจออุปสรรคต่างๆนานาก็ขอให้สู้อ่าให้สู้ ให้เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเพราะว่า ทำการแสดงบางคนก็งานเยอะ เดินทางมันก็พักผ่อนไม่เพียงพอเนาะอ่ะมันถ้าเหนื่อยก็พักบ้างค่ะ นั่นแหละค่ะ สาวกุ๊กก็ฝากแค่นี้ละค่ะ ไปละค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ